สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ ทำสวนก็มาเก็บส้มโอนะคะส้มโอก็เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ เก็บส้มโอไปฝาก พี่ที่รู้จักกัน ดูนะคะนี่ก็คือลูกไม่ใหญ่แล้วค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้ ก็จะ เก็บอย่างเงี้ยค่ะ เก็บส้มโอ เขาแตงกวาเขาไม่ได้สุกเหลืองนะคะก็คือ ไม่เหลืองมากก็คือถ้ารู้สึกว่า เขาแก่แล้วก็เก็บได้เลยค่ะก็ประมาณนี้ เอาแค่4 ลูกพอค่ะวันนี้ นะคะ โอ้ยมียุงเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ว้ายุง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  ก็จะเก็บประมาณนี้ เพราะวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ อากาศดี แต่วันนี้ทำสวนก็มาเก็บส้มโออย่างเดียว ก็ไม่ได้ทำสวนอะไรแต่มาดูอะโวคาโดนะคะ นี่พบพระ14ดูนะคะแทงยอดยังไม่ได้เอานำปุ๋ยมาให้แต่ก็แทงยอดดีค่ะ ไม่ได้บำรุงอะไรเลยนานแล้วไม่ได้บำรุงเลย ก็บำรุงได้เศษกิ่งไม้ หญ้าแห้งแค่นั้นเองค่ะดูนะคะ นี่ค่ะบำรุงแบบนี้ ต้นนี้พบพระ14อากาศดีค่ะที่สวน โอ้โตวันโตคืนค่ะอะโวคาโดตอนนี้ท่วมหัวแล้วค่ะ ปีที่แล้วยังต้นไม่ใหญ่มากนะคะอะโวคาโดนี่เขาก็โตเร็ว โตเร็วจริงๆแล้วก็ปลูกง่าย ปลูกง่ายมากเมื่อเปรียบเทียบกับทุเรียนทุเรียน4 ต้นเหลือ2 ต้นค่ะตายไปแล้ว2 ต้น อันนี้ก็ เป็นลูกอันนี้นะคะท่านผู้ชม ลูกอันนี้ก็กินได้นะเรียกทูงเทงค่ะ ต้นทงเทงเกิดขึ้นเองค่ะ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มาดูนะคะ พรุ่งนี้ทำสวนที่จะมา ดายหญ้าหน่อยค่ะเพราะว่าจอบเสีย จอบพัง ด้ามมันหลุดนะคะนี่เห็นไหมคะ ปลูกทุเรียนไม่ได้ผลค่ะไม่ได้ผลเลย แล้วก็ถ้าปลูกอะโวคาโดนะคะดูอะโวคาโด ดูนะคะที่ปลูกด้วยเมล็ด นะคะก็จะโตเร็วโตแบบนี้ค่ะโตเร็วมากเลย ทำสวนจึงชอบอะโวคาโดเพราะว่า เขาดูแลง่ายค่ะท่านผู้ชมดูแลง่ายมากเลย เนี่ย สวนก็จะ ไม่ สะอาดมาก หมายถึงว่ามีหญ้า แต่อีกหน่อยพอถึงฝนไม่ตกฤดูแล้ง แล้วก็ แต่เขาก็ยุบอะค่ะหญ้านะคะ นี่ก็มากับหมามอมเหมือนเดิม แต่หมามอมก็วิ่ง วิ่งไปไหนแล้วไม่รู้ ดูนะคะ อันนี้บูธเจ็ดวันนี้ มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมดู บูธเจ็ดยังไม่แตกใบอ่อนค่ะ ยังไม่แตกใบอ่อน แต่เป็นลักษณะนี้ จริงๆ งามมากบุกอะโวคาโด แต่อันนี้เป็นสายพันธุ์ดีนะคะ เป็นบูธเจ็ดต้นพันธุ์ดีเลยค่ะ ดูนะคะ วันนี้โอ้โหแล้วชื่นใจค่ะ อากาศเย็นๆอะโวคาโด นี่ก็คือ ผลไม้ต้นไม้ที่เราจะได้กินแน่ๆในอนาคตนะคะ ไม่ตายแน่ๆค่ะ ไปดูพวกผ้า08อันนี้พวกผ้า08ดูตั้งตรงดีจังเลย นี่บัคคาเนีย โอ้โหพวกผ้า08ดูนะคะท่านผู้ชม เริ่มตั้งตรงแล้วค่ะ พวกผ้า08นี่ค่ะเขาก็จะแทงยอดอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ใกล้ท่วมหัวแล้วค่ะ โตดีงามดีพวกผ้า08วันนั้นยัง ใบยังไม่เขียวขนาดนี้ ตอนนี้ใบเขียวแล้วนะคะ นี่ลำต้นเขาจะเป็นลักษณะนี้ นะคะภาพชัดๆเลยแดดกำลังออก ช่วงนี้7 โมงกว่านะคะ พรุ่งนี้จึงจะเข้าสวน อีกทีหนึ่ง ดูนะคะอะโวคาโดต้นโน้นก็เห็นแต่ใบเห็นแต่ยอด ก็บรรยากาศค่ะท่านผู้ชม ทำสวนถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมดูแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ